วันนี้มาเข้าหลักสูตรชินสาสมาธิ1นะคะ ของวัดธรรมมงคล พาลูกแล้วก็หลานมาด้วยค่ะ เป็นหลักสูตรที่ดีมากเลยค่ะ ปกติก็สอนลูกอยู่แล้วที่บ้าน แต่ว่าอาจจะยังไม่ถูกต้องเท่าที่ควรนะคะ พอมาเข้าหลักสูตร ก็ดีอะค่ะ ลูกจะได้เป็นแล้วก็จะได้ทำเองได้อะค่ะ
หนูก็ได้รู้จักการเดินจงกรม การทำสมาธิ
ค่ะก็ได้ทั้งมาฟังทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติในการเดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิค่ะ แล้วก็ยังได้รู้เรื่องของวัดนี้ด้วยค่ะ